สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมก็วันนี้นะครับอยู่ในเกม Stardew Valley นะครับผมก็ วันนี้ผมเพิ่งตื่นนอนมาเลยนะสำหรับหลายคนคงรู้จักเกมนี้แล้วนะครับก็จะเป็นเกมแนวปลูกผักทำฟาร์มไปเรื่อยนะครับผมแล้วก็ คงไม่อธิบายหมดนะเพราะหลายคนคงรู้จักอยู่แล้วใครไม่รู้จักก็ลอง search เข้าไปใน Google ดูนะครับผมจะไม่อธิบายอะไรให้มากความให้มากเรื่องให้เรื่องมันยืดยาวนะครับผม ก็ จะพูดแค่ว่ากิจวัตรประจำวันนะครับผมก็มาถึงปุ๊บผมก็ตื่นเช้ามานะครับแล้วก็จะมีทีวี ถ้าเพิ่งเล่นใหม่ก็จะมีห้องน่าจะเป็นห้องประมาณนี้นะครับห้องเล็กๆประมาณนี้แหละแล้วก็เตียงเดียว แล้วก็จะมีทีวีเล็กๆอยู่นะครับแต่ตอนนี้ผมถอยทีวีใหม่ออกมานะครับเป็นทีวีใหญ่ <coughs> ซึ่งทีวีเนี่ยครับก็จะบอกอยู่ว่า มีช่องอยู่ขึ้นอยู่กับวันไหนนะครับเขาก็จะบอก ทีนี้ เดี๋ยวผมขอเลื่อนจอแป๊บหนึ่ง ตัวอักษรมันไม่ตรงนะ ผมตาเข โอเคดีขึ้น ทีนี้มันจะมีอยู่ช่องอันนี้จะเป็นช่องข้างบนนี่จะมีอยู่ทุกวันนะครับจะบอกว่า วันพรุ่งนี้จะเป็นยังไงหิมะตกฝนตกหรือพายุเข้าหรืออะไรนะครับผม แล้วก็ถ้าเป็นช่องตรงกลางนี่ก็จะเป็นทำนายดวงนะครับผมซึ่งก็ ภารกิจเขาเรียกอะไรกิจวัตรประจำวันก็คือต้องดูดวงทุกวันนะครับผมเพราะว่าถ้ามันก็จะแบ่งเป็น5ดวงนะจะมีรูปหัวกะโหลกก็คือดวงไม่ดีเลยนะครับค้างคาวก็คือดวง ไม่ดีเหมือนกันแต่ว่ามันก็ดีกว่าหัวกะโหลกนะแล้วก็ลงมาก็จะเป็นเป็นรูปวงแหวนเวทนะครับก็จะกลางๆแล้วเป็นรูปพีระมิดก็จะเป็นดวงดีนะส่วนเป็นรูปดาวนี่ก็คือดวงดีมากๆครับผมซึ่งวันนี้ผมจะได้ดวงอะไร แวบ <laughs> ดวงดาวครับแม่โชคดีจริงๆดวงดาว ก็แสดงว่าวันนี้นะครับจะดวงดีทั้งวันเลยฉะนั้นแล้ว เราต้องเปิดเพลงหน่อยครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกรอบหนึ่งนะครับผมเนื่องจากเมื่อกี้นะครับใน Stardew Valley ผมดวงดี ฉะนั้นแล้วผมจะมาเปิดการ์ดในเกมนี้มันจะได้อะไรวะเกี่ยวอะไรกันด้วยนะ อ้าวเหลืออีก12 นาทีอ่ะโอ้ย พอดีผมไม่ได้เตรียมไอ้นี่มานะเตรียมการมาเท่าไหร่นะครับผม ฉะนั้นแล้วเราเปิดแบบอย่างนี้ไปก่อนแล้วกันเปิดได้กี่แพ็คไม่รู้ โอ้โห ดวงดีจริงๆครับมีอยู่2ใบ2ใบอาจจะดวงดี3ใบอาจจะดวงดีก็ได้นะเฮ้ยทัดมืด ดวงดีจริงๆ ฮะเอาเลย เฮ้ยทัดดินมาครับ ทัดดินตัวอะไรวะลูก รูบี้ก็จะหมดแล้วนะเช่นในเธอ โอ้โห 3ใบอีกแล้ว เฮ้ยทำไมไม่คุ้นเลยไม่คุ้นเลย คุ้นก็ได้วะ <laughs> ผมเห็นปลายลิ้นสีเขียวแล้วไม่คุ้น นะ ผงเบ้งเหรอ ก็ถือว่าได้ตัวในเลนนะแต่มันไม่ใช่วะวะ เอ้ยได้ตัวอะไร5ดาวมาเหรอ นะ เหลืออะไรอีกอ่ะมีกี่ช่องเนี่ย ได้อีก4ช่อง 4ช่องก็เปิดนี่ไป แวบ อีกตัว เดี๋ยวนี้ไว้กัน รับเลยดีกว่าเดี๋ยวลืม <laughs> บางทีผมชอบลืมนะปล่อยทิ้งไว้แล้วก็หาย อันนี้อะไรเนี่ยมังกรระดับ2อุปกรณ์6ดาวเอามาลบ ลูบี้กุญแจปึ๊บปึ๊บไม่มีอะไร ทำอะไรดีลงดันรายวันต่อเลยแล้วกันครับผม ก็
Don't forget to collect them before they expire.
นะ สำหรับคนที่ สรุปคลิปนี้ผมจะตั้งชื่อคลิปเกมอะไรดีวะเนี่ย <laughs> ว่า เดี๋ยวเริ่มสับสนเพราะว่าไม่ได้อะไรดีเลยนะครับเริ่มด่วน อันนี้จะเป็นตัวอย่างนี้เหรอ ทีมอย่างนี้ ต้องใช้ เมแล้วมั้ง เม เอสเอสลงไปแล้วนี่หว่า เดซี่ แล้วก็ ขาดไม่ได้ครับคาริน โอเคนะน่าจะประมาณนี้ไหวเปล่าไม่รู้ ต้องลองดู ไปลุยโลด ผมนึกว่าอีวามันจะยกโล่ไม่เป็นไร พลาดไป ดีมาก ตีรูดี้เยอะๆ งั้นฮิวถ่วงเวลาแล้วกัน ชึบ โอ้ถ้าคลิปที่แล้วเสียงเพลงดังต้องขออภัยนะครับคลิปนี้ผมเลยไม่กล้าเปิดเพลงอะไรเลยนะ ยิงปืนกลไปก่อนนะครับ แล้วก็ต้อง เก็บอีวานก่อนนะ ถ้าเกิด เนี่ยเดซี่ผมติดสตันผมออกเลยนะ <laughs> ถือว่าผมแพ้ไปแล้ว ยอมแพ้ง่ายยอมแพ้ง่าย โอ้มันเดี๋ยวต้องเล็ง turn โอเค ไม่งั้นมันติดบล็อกตลอดแล้วเดซี่ผมจะไม่ชี้เลยนะ โอเค แล้วทวงเวลาไปครับอ้าวไม่ทันได้ทวงเลย เวรกรรมแล้ว ทำอะไรได้บ้าง เปิด skill ก่อนไม่ได้นะ แรงมาก ไม่เป็นไรยิงไง ยกโล่ได้ยกไป ตายไปเลยดีกว่า นั่นแหละชาร์จไป โอ้ยไม่ตายอ่ะแย่แล้ว ต้องลบบัฟออกนะครับ ไม่งั้นนี่แบบว่ามันติดบล็อกตลอดแย่ โอ้โห ตายละ เฮ้ยไม่ตายอีกแย่ โอ้เอฟตายด้วยไม่ได้แล้วต้องใช้ skill ใหญ่ เอ้า ต้องชุบแฮะยังไงก็ต้องชุบไม่ได้อีกดีจริงๆ ไม่ต้องทำอะไรละอ่ะรอให้มันใช้ skill ไป ยังไงเราก็ต้องรอให้ตัวหน้าตายนะครับวาแดง ไดรูดี้เคาน์เตอร์ไอ้นี่ให้ตายก่อน เบลิก้านะ ไม่ตายด้วย ตีไป ดึงไปเลย เอาวาแดงให้ตายก่อนดีกว่า โอเค เคาน์เตอร์ไปสิ อีกนานกว่าจะตาย ฉะนั้นแล้วก็ใช้ skill ไปเลย นี่ไง แรงแรงโอ้โห ถึงตายเลย ทะลุ buff นะครับ ทะลุเกาะ ดูมตี ตีเข้าไป อ้าว เอ๊ะ มันเร่งเทิร์นมาเนี่ย ชิปแล้ว <laughs> เฟลครับ เอาใหม่ โอ้ นี่ครับ ให้รู้เลยว่าทีเดียวไม่ผ่าน ไม่ได้เตรียมตัวมาพูดผิด มึน หน้ามึนเลยเนี่ย เจออย่างนี้ เมื่อกี้ตัดสินใจพลาดนะครับ ไม่น่าเลย เสียใจ ตีไปเถอะ เอาแล้วไม่มาตีตัวนี้เนี่ย โอ้ นี่แหละ โอเค ได้กลางโลกแล้วที มันจะได้มาโฟกัสลูดี้ เอาแต่ skill มูอีก ศูนย์เนาะ เอาแล้วฮิวลูดี้ แย่แล้ว เอสเรา ดึงเธอรอ skill ไว้ก่อนนะครับ รอ skill ไป ยังไงโผล่มาถึงก็ต้องยิง แต่เบริก้ามันจะเป่าแทนครับก่อนที่พลาดนะครับ เบริก้าเป่าก่อน เอ้าเราไปใช้อะไรตัวนั้น ไม่เป็นไร งั้นใช้ skill นี้ไปเลย เผื่อจะโดนจูพีนะ ไม่โดนด้วย ปวดหัว เอสเราตายไหมเนี่ย ไม่ตาย US ไป ดีมาก ไม่ใช่แพ้อีกรอบนะ โอ้โห ก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ ที่แบบว่า มันไม่ได้ <laughs> มันไม่สวยหรูอย่างที่ผมคิดตอนแรกผมคิดว่าจะผ่านแบบชิวๆนะ ไม่ใช่เลย โหดจริงๆ เดี๋ยวขอเวลาชุบก่อน ตีลูดี้ไป ดีแล้ว ดูดเลือด เดี๋ยวอีกนิดเดียวจะตายแล้วนะครับ skill เบลนี่แรงมากเลย โอเค มันก็ได้เวลายำ อ้าว เดี๋ยว
The power of light.
ลิงเพลินไหม มันถึกนะ ต้องใช้ท่าเพิ่มโจมตีก่อน ไม่งั้นไม่ตาย ผมอยากจะให้แบบเปี้ยงเดียวตายไปเลย เอาหมดสติ ปวดหัว ไม่เป็นไร อ้าว ตายอยู่ดี อ๋อ เบลมันตายแล้ว ผมลืม คราวก่อนพลาดนะครับ เบลมันไม่ตาย skill ไม่เข้าเลย นี่ โอเคครับ จบ โอ้ <laughs> รอบแรกแพ้เฉย เอาแมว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  ไหนดูสิ เปิดการ์ดได้หรือยัง ก็ โอเค เปิดการ์ด เอาการ์ดเต็ม เดี๋ยวขอเวลาผสมแป๊บ ไม่ใช่ผสม เขาเรียกตีบวกเนาะ บวกเหรอ โอเค เจอละ ตัวบวก อ้าว หาไม่เจอ คารอน เอ๊ะ ผมหาตัวบวกผมไม่เจอเหรอ เดี๋ยวนะครับ <laughs> ตัวบวกหายไปไหนวะ เอ๊ะ เราไปบวกตัวอะไรผิดหรือวะเนี่ย จินเหรอ ไม่ใช่จินสิ หรือบวกไปแล้วอะ หรือบวกเต็มไปแล้ว ช่วงนี้รู้สึกตัวละครหายหาย โอเค มันไม่เป็นไร บวกตัวอื่นไปก่อนนะครับ บวกเลไปเพราะไม่ได้ใช้แล้วนะ
Time to end.
บวกได้กี่ตัว ปึ๊บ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 โอเค คือผมไม่ได้เปิดการ์ดต่อนะ <laughs> ถ้าใครที่ดูก็อย่าหวังว่าจะได้เห็นผมเปิดการ์ด อย่าหวังว่าจะให้ผมเห็นผมเจ๊งนะครับ เพราะผมเจ๊งไปแล้วนะ ผมเปิดวันละนิดนะครับ เนี่ยรูบี้จะหมดแล้วอะ ยังไม่ได้ตัวอะไรดีๆจากเขาเลย เปิดไปอึชุบ
I like them Foxy.
ครับ เหลืออะไรอีก <laughs>
Collect your reward or proceed to the next quest.
อะไรอะส่งค่าชื่อเสียง อ้าวลืมส่ง อะไรจะขนาดนั้น โอเค พอก่อน
I knew you.
มา รับกุญแจไป รับไปให้หมด รับไป เนี่ยผมเคยกดได้เอสจากตรงเนี้ย เนี่ยจากไอ้เนี่ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เอสบี โอ้ เหลืออะไรอีก เกลี้ยงแล้วครับ จริงๆครับ ไม่เหลืออะไรแล้วครับ ท่านผู้ชมครับ ปวดใจมาก ตัวสุดท้ายแล้วกัน <laughs> ติดใจอ่ะ ติดใจตอนเจ๊ง นี่เลย นักดนตรีจากคลิปสักคลิปหนึ่ง
Time.
ไปเล่นวงดนตรีกัน ไม่ เอ้ยผมดูดวงอีกรอบหนึ่งกันได้ไหม อ้าวที่ไพ่
Oh my,
เสียงนี้
items.
ทำไมเสียงนี้มันคุ้น เดี๋ยว <laughs> ผมว่าผมจะดูดวงก่อน อ๋อ ไม่ทันได้ดูแล้วเสียงมันมาแล้ว อ๋อ อลิสเหรอ ก็ว่าทำไมเสียงคุ้น ก็ถือว่าดีมั้ง แต่ว่าผมไม่ได้ใช้อะสิ เก็บไว้ก่อนละกันนะ โอเคครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมผมเจ๊งนะครับผม
May brought you some mail.
หลังๆ ผมคง ไม่ได้เปิดรูบี้แล้วมั้ง คงไม่ได้อัดคลิปตอนเปิดแล้วมั้ง เพราะว่ารู้สึกว่ามันกระปิดกระปอยไปไหม หรือคนผู้ชมว่ายังไงครับ ถ้ามีความคิดเห็นยังไงก็บอกกันด้วยละกัน แต่ว่าไม่ใช่มาขอนั่นขอนี้ <laughs> โอ้ อย่างไอคลิปที่แล้วผมบอกว่าอยากได้อะไรลองขอมานะ คือขอเกมอื่นมาผมก็ไม่รู้ว่าผมจะทำยังไงอะ เพราะผม แคสเกมที่ผมเล่นนะ เกมไหนผมไม่เล่นผมก็ไม่ได้ไปสรรหามา โดยเฉพาะเกมที่ไม่แท้นะครับ แบบพวกอีมูเล่นในคอมอะไรอย่างเงี้ย ผมจะไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่นะ ผมจะเล่นเกม ที่มีลิขสิทธิ์เท่านั้นนะครับผม มั้ง อย่าไปพูดอย่างนั้นสิ <laughs> ตอนแรกว่าจะแคส Harvest Moon อยู่ โอ้ พูดยาวไปแล้ว โอเคครับ คลิปนี้สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบาย ขอบคุณทุกคนครับ